เรียกพวกเรามามีอะไรเหรอ Patty
ฉันฉันพบไอ้นี่อยู่บนหน้าอกของบ๊อบฉันฉันว่านายอยากเห็นมัน
พวกนั้นปล่อยเขามา พวกมันทำงานด้วยกันเหรอ
เอ้ยเอาจริงดิแจ็ค
ก็แค่มุกขำๆนะ
พระเจ้าช่วยมึงเล่นเชี่ยอะไรเนี่ยแจ็ค นายไม่ควรเอาศพมาเล่นอะไรแบบนี้สิ
ผมแค่ล้อคุณเล่นนะจอห์น
นายก็รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา
ครับผมแค่ปั่นคุณเล่นเองจอห์น
นายรู้ไหมว่าฉันต้องเสียค่าหนังสือพิมพ์เยอะขนาดไหน และมันก็ถูกเผาไปแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ต้องพูดเลย
Newgrounds! Everything by everyone!